กำลังใส่นะครับ รอดู
ดูผลงาน
ดูผลงานคืนนี้
ไม่หมดก็เหลือน้อย
โอ้ เกมตัวคนระเลยชั่วโมง
นี่
หวา
ดูผลงานแล้ว นี่
ขออนุญาตใส่ก่อน เดี๋ยวกลางคืนนี้
เดี๋ยวกลางคืนรู้เรื่อง หมายเด็ดนะครับ หมายเด็ดวันนี้ ดูแค่บูทก็รู้เรื่องครับ ไม่หมานไม่หมาน ตัวตึงนะครับ วันนี้ตัวตึงมาอีก
พูด
หมายเด็ดครับ หมายเด็ด เด็ด
โอ้ย ขวางทางเลย
หมายเด็ด หมายเด็ด เดี๋ยวรอชมตอนกลางคืนนะครับ ขออนุญาตใส่เบ็ดก่อน จุกรู
ได้อยู่ปลาไหลสามตัว
ตัวสวยๆ ทั้งนั้นเลย
ตัวสวยๆ ครับ หนึ่งต้มครับ
โอเค หนึ่งต้ม คุณแฮมได้ป่ะครับ
ได้ครับ
โอ้
สามตัวครับ ไซส์สวยครับ
โชว์เลยครับ
ปลาไหลครับ
ปลาไหลนะครับ โอ้ วันนี้หวานเจี๊ยบ ดูพาราดอน มือหมาน ปลาไหล
ปลาไหล
โอเค หวานเจี๊ยบ ครับ ถูกครับ สุดยอด
ปลาอะไรเนี่ย เฮ้ย ยังไม่ตายนี่หว่า
เฮ้ย โอ้โห บังแฮมอย่ามาดู โอ้โห หมานครับ มานี่แล้วไซส์ใหญ่นะครับ โอ้ แขนข้างมาดิ โอเค ไซส์ big ครับ หวานเจี๊ยบ
ปลาช่อนครับ ปลาช่อน
ปลาช่อน
อุ้ย ไซส์งามๆ ครับ
ไซส์งาม
นี่ครับ นี่ครับ
นี่ครับผม โอ้โห
ตัวอยู่ตัวตองดองเลย ให้ได้
ไม่ใช่
จะได้ดักของ
ไม่ใช่เล็กๆ นะครับเนี่ย
แน่
ไม่เล็กนะครับ
ใหญ่นะ
ใหญ่
<laughs>
เอาไป
โดนครับ โดน
โดนอีกแล้วครับผม
เต็มครับ ปลาดุกไซส์สวยๆ ครับ
โอเค ไซส์สวย
สวย ได้อยู่ โนเดวะ
บ่
โบด
หลุดบ่
หลุดครับ หลุด
ว่าวไปแล้ว ว่าวแล้ว
โอ้ มันจะตรงไทยอร่อยเนาะ มูลจัง
ได้ ได้ปะ
ช่อนใหญ่ครับ ช่อนใหญ่ครับ
ช่อนใหญ่
ผม
โอเค
คนงับเลย
บ่ มันจับกัน เดี๋ยวจับให้
เตรียมดู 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 เตรียมดู
จับให้
เดี๋ยวนะ นะ
โอเคครับ ช่อนใหญ่ โอเค ลูกจับ น่ะ ไปเลย ขาดหรือเปล่า โอ้โห
โอ้ย ยกเลย ยก
ดูครับ ตายครับ ตายคาที่
ที่ครับผม ยก
โอ้โห
ผมบอกเลยเนาะ
ช่างให้มันไปอยู่ ตายเป็นก็ช่างครับ
ดู สวยเลยครับเนี่ย
ใส่บักอิบ หวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบครับ
ตกกิน อีกตัวแล้วครับท่านผู้ชม ปลาอะไรครับ
งับ
ปลาดุกหรือเปล่า
โอเค
เดี๋ยวผม นี่นี่ ดูเนี่ยวะ ปลาดุกนะครับ ไซส์กำลังสวยเลย ปลาดุกสวย ดอกสั้นกัน ดอกอะไร ดุกนะ
ที่ก็ป้ายเนาะ ขัดกินนับอันนี้
ดู ดุกนะ สุดยอด โอเค การเดินทางแสนลำบาก ผิดทางครับ <laughs> โดนอีกไม้แล้วครับ ไซส์สวยปลาดุกอีกแล้ว โอ้โห อันนี้ใหญ่เลยครับ บักด้วยบัก จับ ดอก ไม่กีนะ
สวยนะตัวนี้
เนี่ย
ใส่ละลอเนาะ
ปลาดุกสวยๆ กินดึกนะครับปลาดุกเนี่ย
ตอนเต็กเต็กเต็ก
นี่เข้าถุงก็เป็นของเรานะ ดูเลยนะครับ ไม้นี้ กอไผ่นะครับผม
โอ้ ไผ่
เอ้า
ผมวันวะ
ดูตัว โอ้ย นี่ไซส์บิ๊กนะครับ เมื่อกี้นะครับ โชว์นะ
โอ้ โห หมดเลย สวยๆ ครับ ไซส์
สวยๆ อ่ะ โอ้ บูด ดูอ่ะ เหลือง
มันพูดอยู่ตรงไหนไป
โอ้ เสียดายนะ ผม